ครับ กิจกรรมความเพียร วันที่ สิบสอง มกราคมครั้งที่ สิบ ครับ ข้าพเจ้านายชัยรัตน์ ฉันทิกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัคราคัจฉันตุเทวตา รัตธัมมังมุนิสาชันสุ สุนันตุสุขังโมคทัง ลักเขกาเมจรุเปกิริสิขะระเตเขจันดะลิเขวิมาเนทิเปรันเถจะ มาเมตลุวนะคะคะเน เอหาวัตถุมหิเขเต มุมภามาชายันตุเทวาชลาธารวิสเม ยังคาขันทัพพนาคา ติตทันตาสันติเกยังมุนิวระ จะนังสาทโวเมสันสุนันตุ ธรรมสบนกาโลอายัมภวันตาธรรมสวกาโลอายัมภวันตา ธรรมสวนกโลอายัมภทันตาบทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัยอามินาสกาเลนะ อภิ พุทธังอภิปูชยามะ อมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกาสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังทัสสามิกา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามานิกา บทที่สี่บทสวดนมัสการคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ที่ห้าบทสวด บทสวดไตรสรณ ปาทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนังสัจจวเชนะโสทติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเนโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเขเคเมสรณังวรังเอเตนะสัจเทโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุ วิหารติกปิลวันทุสมิงมหาวเนมหถาภิกขุสังเคนะสิติ ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพ เหวะอรหันเตหิสัท ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเอปุเยนะสันติปติตาโหติภควันตังทัจนายะภิกขุสังฆจะ อรโขจตุนังสุทวกสะกายิกานังเทว นังเอตโทสิอายังโขภควา สักเกสุวิหารติกาปิลวันทัสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตติปัจจปัตเตหิภิกขุสเตหิสัพพะ เหวะรัตหันเตหิทาสิ ทัสหิจ โลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันติปาตินาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจานะยันนูนะมะ ยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกติโปทวาภควโตสันติเกปเจขถา วาสิเย ยามติ อโขตาเทวตาเสยถาปีนา มะภรวาปุริโสสปยิตวาปหังพลาเทตบลสติตังวาปหังปมิเยยะเอวเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอัตตหิตาภควโตปุระโตปะ ปาตุระหังสุ อรโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเท เทตวาเอกมันตังอันตสุเอกมันตังทิตโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิ อิมังกถังอปาสิ มหาสมโย ภวมันสมิงเทวกายาสมคถาอาคะตัมหังอิมังธัมมสมยังทักษิตาเยวะอปราชิตะสังสังคันติ มัทโคอปราเทวตาอภควโตสันติเกอิ อิมังคถังอภาสิ ตัตตังภิกขโวธรรมาทยหังสุจันจิตตังอัฏฐกโนอุชุกมะสุสารทีวะ เนตนิคะเทวตาเอทิยานิรักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถัง อาภาสิเชตวาคิลังเชตวาบริกัง อิ อินทคิลังโอคจ มะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมะมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถาอาภาสิเยเจจิสุ พุทธังสนังคถาเสเนเตคามิสติงอปายภูมิงปะยะมานุสังเท หังเทวกายังปะริปุเรสันติ สันติติ อัตโขภควตาภิกขุอามันเตสิเยปุเยเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุตูสุเทวตาสันติปติตาโหติ ตถาตถาคตังทัสนายะภิกขุ สังกัจจเวปิเตภิกขเว อเหสุงอาติตะมันตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภคว ภวันตานังเอเตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเตยถาปิไมหัง อาเทระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมันทานังอรหันสัมมาสัมพุทโธเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมะเยวะทวตาสันนิปติตาภภวิสตันติเสยถาปิไมหังเอตระหิจะอาจิคิสมิงภิกขเวเทวกายานังนามัน นิกิยะหิสามิงภิกขเว เทวกายานังมามานิทิสมา ภิมิภิกขเวเทวกายานังนามานิทังสุนาทะ สาธุกังนมานิสิ นมานะสิกะโลทะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโตเตภิกขโวภะคะวะโตปัจจโสสุง ภควาเอตทะทะวูปจะ สิโลกามนามุตกสัมมมิยะ ยันทะ ภุมมาตทันสิตาเยสิตาสิริกัมมลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวาลันตินาโลมหันสมิสัพพโน โอทาตมานะสาสุทธาทาวิปัสสนานิราภิโยปัญจสเตยตาวเนปาวิกทเวตโตอามันตตยิสัทธวถาส สาวเกสาสาสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตัมปกามลุงสุตวาพุทธันสะ สาสนัง เตสัม ปาตุลหังญาณังอามะมุสานาทัสนังเอ อัมเปเกสตะมันทังขุงสหัสสังอทัตรัตติงสตังเอเอเกสหัสนังอมนุสา นามันทสุงอัมเปเกนันธามะกะทักคุงทิสาสภาภุกาอหุงทันจะสัพพังอภิญญายายังวาวกิตะวะนางจักขุมาตโตอามันต ตยิสทาสวเกสนเนรเตเทวากายาอภิกันตาเทวิชานา ทะภิกขโว เยโวทังกิจายิสมิงคิลามิกเออนุพุนปโสโส สัตตสวายยังขากุมภา กาปิละวันวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาอภิกามุงวิกุณังสมิ ตังวนังยสหัสสาเมหวตายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสันติโน โมทามานาอภิกามุงวิกุณังอมิตังวนัง คาคาคิลาติสหัสสายขานานันตวิอโนอิทิมันโตจุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงวิกุณังสมิตังวนังอิเจเตโสละ โสเววะสะสหัสสา ยักขา นานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโต ยสันติโนโมทามานาภิกุณังภิกุณังสมิตังวนังเวสามิตาปัจจสตายาคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกุมังภิกุนัง ภิกุมงภิกุณังสมิตังวนังกุมมะพิโลราชาคหิโกเวปุตสัสสะนิเวสนะพิโยนะสตหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพมิโลราชาคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตทันโสปะทะปสาสติคัมวนานังอธิปติมหาราชายสันติโสพุตตปิตันตภคโวภิอิทานะมา อภัปปาลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสันทิโนโมทามานาภิกุมังภิสมิตังวนังทักษิณังจัตยัง ทิสังราชาวิรุณโหรปสาติอุมนานังอธิปติมหาราชายสันติโตปฏิตังปตาปิตัสสะภะคะโวอิทาอิทานามามะธัมมัมภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวสันติโน โมทามานาภิกุมัง อภิกามุงภิกุนังสมิตังวนัง ปัญจิมัจจทิงสังราชาวิรุณปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันติโตพุตตาปิตัสสะภะโวอิทานามาภามาลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสันติโนมัทมานาวิกามุงภิกุนังสมิตังวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปสาติยขานังอธิปติมหาราชายสันติโตพุตตปิตัสสะภะวะโวอิทานามา มะ ทัพ อัปปาลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสมิตังสมิติงวนังปุริมาหิสังทัทลันโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัญชิเมนะวิรุณปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัสลมานาอัตลังสุเวนะกาปิละวันทเว เต เตสังมายวิโนทาสาอาคูวนะวานิการามากิกุเตนเว เวเตนวิภูจะวิภูโตสหจะทโนกามาเสทโถ จะกินทุมัน ทุนิมันทุจะปนะโถโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมหาลิ จิตตเสโน จะคันทโพนโรราชาชิโนสะโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติพลูสุริยวันชาสาเอเตจันเทจลาชาโนคันธภาสหราชุ ชูพิโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังอาทากูนาภสานาคาเวสาลาสหทัญจกากัมพะ รัสสตลาอาคูปายคาสหยาติภิ ยามุนาทัทรัตถาจะอาคูนาคายสันชิโน เอลาวันโนมหานาโมโสปะคะสติมิงวนัง เยนะคะราชาสหสารทานันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเทหาวยสาเตวนะมัจจปตาติตราสุปันนาอิติเตสมา นามังพยถา ยถานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิ พุทโธ สันหหิวะวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสรณะมา มะกังสุพุทธังจตาวิวชิระหัตเถนะสุสมุทธะสุราสิตาภาทโล วาสวัสเสเตอิทิมันโตชยันติโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราเทนะเวคสา เวปจิติสุจิติจะปะหาลาโทนะมุจิสหสตัญจะภลิปปุตตานังสัพเพเวโรจะนามากาสันนิจตวาพริงเสนังหลุอาปะ หุมะปะมุง สัทธโยมนิปัตเตทันเตภิกุณังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ทะปทวีจะเตโชวายโยทะคะถาคมุง วารุณาวรุณาเทวาสโมชยสหาสหาเมตตากรุณายาอาคูเทวายสันทิโนเททัสเสเตทัสสาทากายาสเพนานันมันติโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสันทิโนโมทามานาภิกุมาอภินังสมิตังวนังเวถูจะเทวาสลีจะอสามาจะเททุเวยามาจันทสุสูปนิสาเทวาจะธัมมาคูกูปุรัก ติตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริย มาคูปุรักกิคานาขันตานิปุรักขิตวาอาคูมัทวาลากาวสูนางวสโสเถระโทสโกวาบุรินทโท ทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกุคามุงภิกุนังสมิตังวนาอัฏฐคุสหภูเทวาชลมันติก ขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมะมาปุพพนิสาภาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัญจุตาจะอเนชกาสุรยะรุจิลาอาคูอาคูว วาสวะเนสิโนเทเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงวิกุนังสมิติงวนัง สัมมานา มาหาสมโมมานามานุสามานุสตา คินดาภูปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวัสนิโนปะละคามหาปาลคาอาคูเทวายสันติโนทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนานันติวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมาอรุณาอาคูเวคานัสสหโอทาคาทันตปาโคอาคูเทวาวิจักขนาสถามันตาหาลคชามาวิสยาจะยะสันติโนยะทานัง ยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิสวัสติ ทัเถเททัสสาทากายาสเพนันนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงวิกุนังมมิตังวนังเขมิยาสุติจายามากันตกายสันติสิโน สามิตการามเสถขาโจตินามาจะอาสวานิมตลติโนอาคูอาทาคูปรนินิตาทัตเถตาตถาทากายาสเพนันนันตวานิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตยสันสิโน โหทามานาภิกามุงภิกุณังสมิตังวนัง สัทเทเตวัฏานิกิยาสัพเพนะนันตาวันนิโนนามันวเยยะอาคันชุงเยจันเย ยิสะทิสาสหปวุญญาชิตามณีคังโอระติตานา นาสวังทะเคโมขะตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสพมมาปรามันโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปะขะสมิติงวนังสหัสพัมโลกามังสาพรามพิติตถติอปัน พันอุปปันโนชุติปันโนพิสมากโยยสันชิโนเททเสทะอิสราอาคูปจะวาวันติโนเตสตะมัจจโตคาวาหริโตปริ วา ริโตเตจะสัพเพภกันเตสินเทเทวาสบัมเกมะละกันเคอภิกมากังตับ ละหัตกมันติยังเอทะคันธหาพันธะทังลาเคนะพันธมันทุโวสมันตาบริวาเรธมาโวจิตาโคจิงนังอิทิมันทมาหาเตโนกันทเสนังอาปะ ปัสสิยปตินาตละมหันจะตะกัตวาเพระวัง ยถาวะปุสโกเม เมโขธนยันโตสุวินจุโกทะโสปจุตวันติสุสักกุโธอสยังวเสตัญจะทพังพระพิญญายะ ภวักติวานะจักกุมาตโตอามันตยิงสัทธาสวเกตระนังเตสระเนนะอภิญกาเตวิชานาทภิกขโว เตจะอัปปมะกะลุงสตวาพุทธศาสาสนังวีตะเลเขหิปกามุงเนสังโลปัมปิวิชยุงสัพเพวิชสังขามาภายาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเต ชะเนสุตาติ